เล็กเจษฎาร่วมพิธีลงยันต์กับหลวงพ่อแป๊ะ และขอพรท้าวเวสสุวรรณ พร้อมเผยเลขธูปมงคล เมื่อวันที่ 20 ธันวาคม 2567 ที่วัดสว่างอารมณ์ อำเภอนครชัยศรี จังหวัดนครปฐม เล็กเจษฎา รุ่งสาคร นักแสดงชื่อดัง ได้เดินทางมาร่วมพิธีลงยันต์หลังมือ ซึ่งเป็นพิธีที่จัดขึ้นโดย พระครูยติธรรมานุยุต หรือหลวงพ่อแป๊ะ เจ้าอาวาสวัดสว่างอารมณ์ โดยพิธีนี้เป็นที่นิยมในหมู่ผู้ที่เชื่อว่าหากได้เข้าร่วมพิธีลงยันต์หลังมือ จะนำมาซึ่งความสำเร็จในด้านการงานและโชคลาภ ทั้งนี้พิธีดังกล่าวเป็นการเปิดฟ้าเปิดดิน เปิดเมืองบาดาล และเชื่อกันว่าจะช่วยเสริมโชคชะตาของผู้ร่วมพิธีได้ ในวันนี้เล็กเจษฎาได้เข้าร่วมพิธีสาวน้ำตา ซึ่งเป็นขั้นตอนสำคัญในการเสริมดวง ก่อนที่หลวงพ่อแป๊ะจะทำการเจิมยันต์ด้วยแป้งเสกทั้งสองข้างของมือ และมอบผ้ายันต์พระเจ้า 16 พระองค์ที่รับมาจากหลวงปู่ศิลา สิริจันทร เกจิชื่อดัง พร้อมด้วยวัตถุมงคลของหลวงพ่อแป๊ะให้บูชาเพื่อเป็นสิริมงคล หลังเสร็จสิ้นพิธีเล็กเจษฎาเผยว่า เขามาที่วัดสว่างอารมณ์เพื่อเสริมดวง และโชคดีที่ได้พบหลวงพ่อแป๊ะ แม้โดยปกติท่านจะมีภารกิจนิมนต์ที่อื่น แต่วันนี้เป็นโอกาสที่ดีที่ได้ร่วมพิธี และขอให้หลวงพ่อแป๊ะลงยันต์เพื่อเสริมการงานและธุรกิจให้เติบโต ก่อนกลับเล็กเจษฎายังได้แวะขอพรจากท้าวเวสสุวรรณ ซึ่งเป็นเทพที่หลายคนเชื่อว่าช่วยเสริมโชคลาภและความร่ำรวย โดยการถวายพวงมาลัยสีแดงและเครื่องไหว้มงคล พร้อมทั้งจุดธูปมงคล อธิษฐาน ขอให้การงานและชีวิตรุ่งเรือง เมื่อธูปหมดปรากฏเลข 088 ก่อนขึ้นรถกลับ เล็กเจษฎาได้อวยพรให้ทุกคนโชคดีในปีใหม่ที่จะมาถึง พร้อมหวังว่าโชคลาภจะมาถึงทุกคนที่มาร่วมพิธีในครั้งนี้